ออกรถกับซูซูกิวันนี้ พบกับดีลพิเศษ SUZUKI SWIFT Double Deal ดีลแรกเข้า SUZUKI WORRY FREE PROGRAM เจ็ด ปี เจ็ด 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 แรก ฟรี Maintenance เจ็ดที่ สอง ฟรี Warranty และ เจ็ด สุดท้าย Slide On ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรีทุกอย่าง เจ็ด ปี ดีลที่ สอง ซูซูกิจะช่วยผ่อนคนละครึ่ง หนึ่ง ปีเต็ม สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศไทย
ดิฟ ซี บี ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัดจากกัญชงหรือ ซี บี ดี ไม่ใช่สารเสพติดนะครับ แต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยส่งเสริมระบบการทำงานต่างๆของร่างกายได้อย่างดีนะครับ ซึ่ง Dip ซี บี ดี เนี่ยผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี มาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตยาในระดับสากลเลยนะครับ และมีอย.ถูกต้องปลอดภัยแน่นอนนะครับ หนึ่งเซตเนี่ยประกอบไปด้วย ซี บี ดี Oil นะครับ ซึ่งใช้ได้ทุกวันทุกเวลานะครับ ช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยรวมไม่ให้เราเครียด แล้วก็ยังมี ซี บี ดี Gummy สามสีนะครับ สีม่วงเนี่ยช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะครับ ตื่นมาสดชื่น ส่วนสีแดงเนี่ยเสริมพลังเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้านะครับ พร้อมลุยงานทั้งวัน ส่วนสีเขียวเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียด กินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ Official Account นะครับ ที่ แอท ดี ไอ ไอ พี ไอ เอส โอ เอ็น นะครับ หรือคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไข่กูมิ่งนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย มีนวัตกรรม SafeTech ทำให้ใบมีดจะไม่สัมผัสกับเนื้อเราโดยตรง ซึ่งปลอดภัยมากๆ ทำให้เราไม่แพ้ไม่คัน แล้วก็เวลาขนขึ้นใหม่เนี่ยไม่เป็นตอด้วยช่วงนี้อากาศอับชื้นแล้วนะครับกำลังจะเข้าหน้าร้อน การรักษาความสะอาดของน้องชายเนี่ยสำคัญมากๆ ก็ซื้อได้ในลิงก์ที่ปักหมุดไว้เลยครับ
มาที่อาร์เซนอลกันบ้างนะครับ อาร์เซนอลเนี่ย จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนะ ศูนย์หน้า ณ ปัจจุบันเนี่ย เสริมไปสองตำแหน่งเลย ก็คือซูบิเมนดี้นะครับ แล้วก็คริสเตียนมอสเกล่า แล้วก็คริสเตียนนอร์การ์ด ส่วนตัวผมอะมองว่าอาร์เซนอลเนี่ย มันมาเจอปัญหาปาเตพอดีไว้มาเลยต้องมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หลายคนบ่นนะ เรื่องคริสเตียนนอร์การ์ดแทนปาเตนะสู้เก็บปาเตไว้ดีกว่าไปจ่ายเก้าล้านปอนด์ซื้อนอร์การ์ดนะ แต่ผมไม่ได้มองแบบนั้นนะ ผมมองว่าเขาอยากเก็บปาเตนั่นแหละ แต่ว่ามันเจรจาไม่ลงตัวสุดท้ายปาเตไป มันก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เอานอร์การ์ดมา ซึ่งก็ถือว่าดี เป็นตัวที่ดีเลยนะครับ ผมก็ชอบนะนอร์การ์ดนอร์การ์ดเนี่ยสมัยอยู่ฟิออเรนติน่าแม่งเล่นไม่ได้เรื่องเลยนะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะพัฒนาขึ้นมาขนาดนี้นะ อยู่ในอิตาลีแม่งเล่นห่วยจัดจริงๆ ถือว่าเป็นตัว backup ที่ดี เป็นตัวสำรองที่ที่โอเคเลยนะครับ ถูกมากกัปตันเบรนท์ฟอร์ด คริสเตียนมอสเกล่าก็โอเค เป็นกองหลังดาวรุ่งที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าแน่นอนมันไม่ได้มายกระดับทีม มันมาเพิ่มทางเลือกให้กับทีมนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีปล่อยกองหลังออกไปมั้งสักตัวนะครับ ประตูได้เกป้ามาก็เป็นการเสริม backup เท่ากับว่าอาร์เซนอลตอนนี้สิ่งที่ผมรู้สึกคาใจอาร์เซนอลคือ คืออาร์เซนอลเนี่ยทีมมันดีอยู่แล้ว มันต้องเสริมเพื่อ up level ไปลุ้นแชมป์ถูกปะ up level ไปเพื่อให้เป็นแชมป์แล้วมันได้ลุ้นอยู่แล้วแชมป์อ่ะแต่อาร์เซนอลเนี่ยเหมือนเสริมเพื่อซ่อมตัวที่หายไปกับเติม backup อย่างเดียวอ่ะตอนนี้เหมือนเสริมเพื่อแก้ปัญหาปัญหาใหม่อย่างเดียวอ่ะเพราะว่าจริงๆแผนเขาอ่ะคือซูบีเมนดี้มาเพื่อเป็นตัวแทนปาเตในอนาคตแล้วระหว่างนี้กูเก็บปาเตไว้ด้วยถูกปะเพื่อที่ประคองไปก่อนเผื่อซูบีเมนดี้ปรับตัวไม่ได้จะได้ใช้ปาเตไปทีนี้พอปาเตไปแปลว่าซูบีเมนดี้มึงต้องมาลงตัวจริงแน่นอนแล้วนอร์การ์ดก็มาเป็น backup ซูบีเมนดี้ถ้าบอกว่าตำแหน่งนี้มันก็จะมีปัญหาแล้วนะเพราะว่าปาเต้กับซูบีเมนดี้เนี่ยมันเล่นค่อนข้างจะต่างกันระดับหนึ่งนะครับมันก็ต้องมีการ modify มันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่เฮ้ยระบบทุกอย่างลงตัวอยู่แล้วเติมตัวเข้ามามันต้องมีการ modify แน่นอนซูบีเมนดี้เกมรับ เราก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมนัดเจอแมนยู pressing กันตรงกลางแย่งกันตรงกลางก็ไม่ค่อย work ถูกป่ะถึงนัดแรกจะลงไม่ได้นัดสองมาเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมรับมันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นวิธีแก้คือยังไงสองแบบแบบแรกเขาปรับซูบีเมนดี้ modify เนี่ย pre-season เนี่ย modify เต็มสูบเลยว่าจะทำได้ไหมกับวิธีที่สองก็ต้องให้ดีแคนไลท์นะครับถอยลงมาช่วย เล่นเกมรับซึ่งเสียของจริงๆนะถ้าเอาดีแคนไลท์ถอยลงมาเล่นนะเราเห็นอยู่แล้วอ่ะเกมกับเปเช่อ่ะเอาดีแคนไลท์ลงมาช่วยเล่นเกมรับด้วยเติมเกมลุกด้วยแล้วมันสับสนหน้าที่อ่ะก็ไปพลาดทำให้เจอเดมเบเล่ยิงลูกหนึ่งศูนย์จำได้ไหมดีแคนไลท์พลาดงงตำแหน่งอ่ะตอนนั้นนะสับสนตำแหน่งอ่ะถือว่าเสียหายมากนะในการล้างปาเตไม่ได้เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าอาร์เซนอลจะแก้ปัญหายังไงนะครับตรงนี้ส่วนตำแหน่งที่เหลือหลังผมว่าโอเคซาลิบากาเบียลแน่นอยู่แล้วแบ็คขวาทิมเบอร์เบนไวท์ดีคู่แบ็คซ้ายคาราฟิออรี่กับสเกลลี่ดีคู่อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาตรงกลางนี่แหละจุดหนึ่งที่ เดี๋ยวเรามาดูว่า balance จะเสียไหมนะครับการเสียปาเตไปแล้วก็ต้องปรับบทบาทส่วนโอเดกาดฟอร์มตกผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะเดี๋ยวมัน refresh นะครับเริ่มต้นฤดูกาลใหม่มันน่าจะกลับมาโอเคแล้วแล้วก็ปัญหาเดิมที่คนทั้งโลกพูดแต่อาร์เตต้ายังดื้ออยู่ยังอยากได้กองหน้าดาวรุ่งแบบเซสโก้ใช่ไหมแบต้าคู่สาจะเอาตัวจบมาให้แล้วเยเคเลสถ้าผมว่าราคาแปดสิบล้านยูโรอ่ะถ้าอาร์เตต้าบอกว่าเออเห็นด้วยเยเคเลสผมว่าอาร์เซนอลมันทุ่มเลยเพราะมันไม่ต้องไซส์อะไรเยอะแล้วเงินน่ะถูกไหมตำแหน่งอื่นมันครบหมดแล้วอ่ะอาจจะเหลือปีกซ้ายอีกตัวหนึ่งนะครับคืออาร์เซนอลซื้อร้อยล้านปอนด์มาแล้วอ่ะดีแคนไลท์อ่ะซื้อทิมเบอร์มาราคาขนาดนั้นแล้วผมว่าการทุ่มเยเคเลสมันไม่มีปัญหาหรอกนะครับมันก็เป็นความซัดกันแล้วอ่ะเยเคเลสเซสโก้แล้วก็แบต้าอาร์เตต้าแต่โอเคสุดท้ายแบต้ายอมนะครับแต่ปัญหาคือศูนย์หน้ากับอาร์เซนอลเนี่ยแม่งไม่มีความใกล้เคียงว่าจะได้ใครสักคนเลยนะสถานการณ์เนี่ยเพราะราคามันก็สูงทั้งคู่นะเซสโก้กับเยเคเลสอ่ะปัญหาคือผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เตต้ามันดันไปชอบเซสโก้ซึ่งเซสโก้มันเป็นนักเตะที่ต้องพัฒนาต่อไงเก่งจริงแต่เก่งในแบบดาวรุ่งถูกไหมฟอร์มไม่ได้สม่ำเสมอช่วงไหนมาก็มาช่วงไหนหายก็หายแต่อาร์เซนอลต้องการลุ้นแชมป์แล้วอ่ะสองจุดใหญ่ๆเลยคือศูนย์หน้ากับกองกลางส่วนปีกซ้ายเนี่ยสำหรับผมไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาหลักแต่ถ้าอัปเกรดได้ดีกว่าเดิมก็โอเค นะครับมาติเนลลี่จะทรงๆแย่ๆหน่อยแต่ปีกขวาบุกโยซาก้ามีโอเดกาทำเกมให้มันก็พอไปได้คือมันควรจะจัดการปัญหาหลักก่อนนะครับคือศูนย์หน้าแล้วลองมาก็คือปีกซ้ายซึ่งกำลังมีข่าวเอเลบิซี่เอเซ่ครับซึ่งเอเซ่จริงๆมันก็ไม่ใช่ปีกซ้ายธรรมชาติด้วยนะมันเป็นกึ่งๆเป็น feel ตัวรุกมากกว่าด้วยซ้ำผมก็รู้สึกเหมือนคุณออยครับอะว่าจริงๆถ้าจะเสริมแบบยกระดับไปเลยมันต้องโรดิโก้เว้ยเพราะโรดิโก้ประสบการณ์ครบนะครับแชมป์ใหญ่ได้มาหมดแล้วใช่ไหม อันนี้ยกระดับจริงแต่โอเคน่าจะได้เอเซ่นั่นแหละเอเซ่ผมมองว่าแม่งมิดฟิลด์ตัวรุกอ่ะไม่ใช่ปีกธรรมชาติอ่ะคือถ้าเอเซ่ลงมาเอามาช่วยโอเดการ์ดมันก็มันก็เป็นอะไรที่แปลกเพราะว่าคุณไม่เสริมจุดที่ขาดก่อนแต่คุณมาเติมจุดที่มันแน่นอยู่แล้วให้แน่นขึ้นไปอีกอ่ะเข้าใจไหมถ้าผมก็เลยสับสนกับตลาดนี้ของอาร์เซนอลอยู่แล้วเดี๋ยวจะ pre-season แล้วถูกไหมครับถ้าช้านักเตะปรับตัวยากนะครับโดยเฉพาะแผงกลางกับแผงหน้าอีกนะครับในการเล่นเข้ากันอะไรพวกนี้มันก็ดูสับสนนิดนึงอ่ะนะครับแต่ทีมมันโอเคหมดแล้วมันเหลือแค่จุดสุดท้ายนี่แหละก็คือกองหน้าสำคัญกว่าปีกซ้ายอีกปีกซ้ายงงๆแต่กองหน้าดีผมว่ายังพอไปได้นะเพราะว่าอาร์เซนอลเห็นมาติเนลลี่งงๆแบบนั้นทอซางงๆมันก็มีช่วงสลับกันเล่นดีแล้วเกมรุกมันก็ยังดีอยู่ด้วยนะถึงซ้ายจะบอดอ่ะแค่มันจบไม่ได้ในบางนัดนะครับเมริโน่มันแค่ striker ตัวแทนเฉยๆนะผมก็เลยรู้สึกว่าอาร์เซนอลมันแก้ปัญหารองก่อนปัญหาหลักนะครับแล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มจะได้ศูนย์หน้า เลยแม้แต่คนเดียวตอนนี้ไม่มีแนวโน้มว่าจะได้จริงๆอ่ะยังดูยากอยู่ทั้งทั้งทั้งเซสโก้ทั้งเยอเคเลสเลยนะครับเอกิริเก้แม่งยิ่งยากเข้าไปใหญ่ถ้ามึงจ่ายเซสโก้ไม่ได้มึงจะไปจ่ายเอกิริเก้ร้อยล้านยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ข่าวแล้วก็เลอะเทอะด้วยนะข่าวอาร์เซนอลเนี่ยแม่งแจ็คทรงแจ็คสันอะไรมาเต็มไปหมดนะครับมอสเกล่ามันได้ไปแล้วมอสเกล่ามันกองหลังข่าวแจ็คสันนี่มายังไงก็ไม่รู้นะครับแม่งเลอะเทอะมากอาร์เซนอลตอนนี้สมมติอาร์เตต้าแม่งจบแจ็คสันจริงนี่แม่งงงเลยนะจบชีวิตอาร์เตต้าไปด้วยอาร์เซนอลยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่แต่ว่ามีเวลาอีกสองเดือนนะครับค่อยว่ากันคืออาร์เซนอลถ้าซื้อแจ็คสันแม่ง feel แบบไม่มีแค่มีกองหน้าแท้ๆแต่แต่ไม่ได้อัปเกรดขึ้นอ่ะ